สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคน ครูขอถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุกคนที่ไม่ได้มากล่าวต้อนรับด้วยตัวเองในวันนี้ ในการกล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ และเป็นมหาวิทยาลัยที่พวกเรามีความภาคภูมิใจอย่างสูงสุด นี่คือคุณลักษณะที่ครูอยากจะให้เห็นว่าเป็นคุณลักษณะที่ทั่วโลกต้องการ ที่เราเรียกว่าเป็น twenty-first century skill ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยตัว C เนี่ย เจ็ด ตัว แล้วก็ประกอบไปด้วยตัว R เนี่ย สาม ตัวด้วยกัน มีผู้ที่เป็นนักยุทธศาสตร์คนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า โลกหลังจากเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยนะคะ จะเป็นโลกที่มีความต้องการนะคะ ทักษะสำหรับอาชีพเนี่ยต่างออกไปนะคะ ทักษะสำหรับอาชีพที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการปรับตัวและการยืดหยุ่นในการทำงาน เพราะว่าไม่มีอาชีพไหนในโลกที่จะให้เราทำงานได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่สามารถปรับตัวพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเราก็จะไม่สามารถยึดสิ่งนั้นเป็นอาชีพของเราได้นะคะ เพราะไม่มีใครต้องการที่จะจ้างคนที่ล้าสมัยอีกต่อไป ตัวที่สองทักษะที่สำคัญก็เมื่อตะกี้เราพูดอยู่ในตัว C ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Technology and Digital Skill นะคะ ก็คือทักษะในการที่เราจะสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะในการที่จะเราจะสร้างข้อมูล เก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปสู่การทำนายสิ่งที่เกิดในอนาคต และก็การแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ทักษะตัวที่สามนะคะ ที่สำคัญสำหรับการทำงานก็คือการเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยมีเหนือจากหุ่นยนต์แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆ ก็คือเราจะสร้างสรรค์คิดสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยจงอย่าหยุดฝันแล้วก็ฝันตลอดเวลาคิดตลอดเวลาเพื่อจะได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ทักษะตัวต่อไปอะนะคะที่เราต้องมีก็คือการคิดอย่างวิเคราะห์นะคะ แล้วก็สังเคราะห์ นั่นก็คือว่าเราจะต้องสามารถเห็นสิ่งใดเราสามารถแยกแยะและประเมินค่าของมัน โดยใช้ข้อมูลความรู้ที่มีอยู่ สังเคราะห์และวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้อง นั่นก็คือ critical thinking การเป็นผู้นำ leadership นะคะ เราแน่นอนว่าเราจะต้องทำงานกันเป็นทีม และก็คงจะมีช่วงใดช่วงหนึ่ง ที่พวกเราจะต้องมาเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคุณสมบัติและมีทักษะของการนำ นั่นก็คือการนำที่ดีก็คือการที่จะทำให้กลุ่มของเราเนี่ยเกิด แรงจูงใจกระตุ้นให้ให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มและดึงเอาสิ่งดีที่สุดที่กลุ่มเรามีเนี่ยออกมา อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือทักษะในการควบคุมอารมณ์ของเรา emotional intelligence แล้วก็ multicultural understanding ความเข้าใจในพหุวัฒนธรรม ความหลากหลายของความเป็นคน มันเราต้องเข้าใจคนอื่น เราต้อง ควบคุมในการแสดงออกและการพูดของเราออกไป commit to a lifetime of learning นั่นก็คืออย่างที่บอกแล้วนะคะว่านี่ก็คือทักษะที่จะต้องไปตอบสนองการเรียนรู้หรือการปรับตัวของเราเนี่ยจะต้องเกิดตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีพวกออนไลน์ที่เป็นเปิดให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าเราจะเข้าหาข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะ เป็นความท้าทายอย่างยิ่งยวดของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เหตุการณ์ของการเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างไม่มีใครคาดคิดแล้วก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือเป็นหลังมือในทุกวงการ ในวงการการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในวงการการศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี้ เราก็จะต้องมีการปรับการเรียนการสอนเป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งเราก็เรียกว่าเป็น New Normal Platform เป็นแพลตฟอร์มของการเรียนรู้แบบใหม่ ที่จะกลายเป็นเรื่องปกติของเราในอนาคต นั่นก็คือการเรียนรู้ที่เราเรียกว่าเป็น Hybrid Learning สิ่งที่นักศึกษาทุกคนจะได้จากการเรียนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป นั่นก็คือการเรียนแบบผสมผสาน อันที่หนึ่งผสมผสานอะไรบ้าง ก็ผสมผสานการเรียนที่เป็น Active Online Learning นะคะ ตัวนี้นั่นก็คือว่านักศึกษาไม่ต้องเข้ามาในชั้นเรียน นักศึกษาสามารถจะเรียนรู้ที่ไหนก็ได้นะคะ สดจากอาจารย์ที่สอน พูดง่ายๆก็คือการเรียนนั่นแหละ แต่เราไม่เห็นหน้าอาจารย์สดๆแค่นั้นเองนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ที่ใดก็ได้ โดยใช้เทคโนโลยี นี่ก็คือความสำคัญและที่เราจะต้องใช้เทคโนโลยีเป็นในการเรียนรู้ ในการเรียนรู้ออนไลน์ที่เราใส่คำว่า active เนี่ยเข้าไปข้างหน้า ก็เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยจะต้อง interactive นั่นก็คือการมีการถามตอบ มีการทำให้การทำกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะ ในชั้นเรียนเหมือนปกติเพียงแต่เราเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในชั้นเรียน แล้วจากนั้นบทเรียนต่างๆ ก็จะถูกนำเข้าไปสู่ แอล เอ็ม เอส แพลตฟอร์ม ซึ่งจะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถมาทบทวนการเรียนได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบที่หนึ่ง สลับกับการเรียนรู้แบบที่เป็น Offline Learning นั่นก็คือการเรียนรู้ที่เป็น Active Online Learning ก็จะได้ภาพของกิจกรรมการทำงานร่วมกันที่เป็นแบบออนไลน์ แต่บางทักษะในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติจำเป็นที่จะต้องมาเรียนในชั้นเรียนหรือไปเรียนกับสถานประกอบการนะคะ Work Integrated Learning ก็คือการเรียนที่ผสมผสานกับการปฏิบัติจริงในสถานประกอบการ ชุมชนหรือภาคธุรกิจต่างๆนะคะ ซึ่งข้อนี้การเรียน Offline Learning มาเรียนในสถานประกอบการมาเรียนในชั้นเนี่ยจะเน้นทักษะของการฝึกปฏิบัตินะคะ ให้เราเกิดความชำนาญ ให้เราสามารถทำเป็น เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สองอันนี้ก็จะผสมผสานกันจากการเรียนรู้ที่ได้เนื้อหาความรู้กับมีการทำ activity ฝึกคิด ฝึกโต้ตอบ ฝึก communication ฝึกการนำเสนอ มาร่วมกันกับการปฏิบัติจริงนะคะ อีกอันนึงเป็นอันสุดท้ายก็คือ virtual mobility ตัวนี้ก็คือว่าในโลกปัจจุบันมีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้จากที่อื่นมาด้วย ที่ผ่านมาเราอาจจะมีการส่งนักศึกษาไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับต่างประเทศนะคะ เพื่อจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะ แล้วก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในชั้นเรียนของเรา แต่ในสภาวะปัจจุบันเทคโนโลยีจะช่วยทำให้เราสามารถเกิดการเคลื่อนที่แบบ virtual ได้ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่างประเทศ แต่เราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์ในต่างประเทศ เรียนวิชาของเขาเข้าชั้นเรียนของเขาได้เหมือนกับนักเรียนในต่างประเทศเช่นเดียวกัน อันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นรูปของ Hybrid Learning ซึ่งจะถูกนำมาใช้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พูดง่ายๆก็คือว่าในการเปิดภาคการศึกษาของปีนี้จะมีนักศึกษาจำนวนหนึ่งที่จะเรียนออนไลน์นะคะ แต่บอกแล้วนะว่าเป็น Active Online Learning ก็คือนักศึกษาจะต้องโต้ตอบทำกิจกรรมเหมือนกับเรียนในชั้นเรียนทุกประการ หรือมากกว่าในชั้นเรียนเพราะฝึกคิดไปด้วยนะคะ แล้วก็สลับกับบางกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยจะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นก็จะมีบางคนเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ เรียนที่บ้านหรือเรียนที่หอพักเรียนที่อะไรก็แล้วแต่ แต่มีบางกลุ่มเข้ามาห้องปฏิบัติการเพื่อฝึกปฏิบัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในปีนี้นะคะ ซึ่งครูก็อยากจะให้พวกเราเห็นนิดนึง มีหลายคนอาจจะคิดว่าแล้วพวกเราจะได้อะไร สิ่งที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทำก็คือว่าถ้ารูปแบบของการเรียนรู้แบบที่เห็นนี้เราจะเห็นได้เลยว่าถ้าเรานั่งเลคเชอร์อย่างเดียวเนี่ยเราจะจำได้เก็บข้อมูลได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราอ่านไปด้วยนะคะ อ่านนะคะเราจะจำได้สิบ แต่ถ้าเราได้ฟังได้เห็นภาพด้วยเราจะได้ยี่สิบ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ยุค ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกต่อไป รวมถึง demonstration ด้วยนะคะ ที่ครูมาแสดงให้นักศึกษาดูเนี่ย ก็จะไม่ใช่ สี่ ตัวนี้ lecture reading audio visual demonstration ก็จะไม่ใช่สิ่งที่ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องการต่อไป สิ่งที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะฝึกให้กับนักศึกษาของเราก็คือเริ่มตั้งแต่การทำงานกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างกลุ่ม มีการวิเคราะห์ข้อมูลกันเป็นกลุ่ม นำเสนอต่างๆนะคะ แล้วก็ทำงานโดยการปฏิบัติจริง แล้วก็มีการสอนคนอื่น เพราะฉะนั้นรูปแบบตัวนี้จากการที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อน เราสอนเพื่อน เพื่อนสอนเรา เราได้ฝึกปฏิบัติจริง นั่นก็คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะเน้นนะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการเกิดทักษะที่แท้จริงเนี่ยตั้งแต่ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นไปนะคะ คราวนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เรามันจะต่างกันมากจากการที่เราเข้าไปเรียนรู้กับอาจารย์อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียนอย่างไรนะคะ ออนไลน์ การเรียนออนไลน์เนี่ยจะเป็นการฝึก ตัวอัตลักษณ์ของมอได้อย่างยิ่งยวดของความเป็นลูกสงขลานครินทร์ลูกพระบิดาเนี่ยอย่างยิ่งยวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยนะคะ การเรียนออนไลน์เราจะต้องมีวินัยกับตัวเอง เรายังจะต้องเข้าเรียนเหมือนกับเข้าเรียนในชั้นเรียนทุกประการ ไม่ว่าจะมีการเช็คชื่อไม่เช็คชื่อ แต่เราจะมีวินัยว่านี่คือตารางเรียนของเราเราจะเข้า เราจะซื่อสัตย์สุจริต หากจะมีการทดสอบเราจะไม่ลอกกัน เพราะว่าตรงนี้มันเอื้อให้มากเลยที่เราจะลอกเลียนแบบกัน เราไม่ต้องกังวล เราไม่ต้องลอก เพราะว่าการวัดผลแบบใหม่จะไม่ได้ดูที่การทำข้อสอบแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่จะดูจากพัฒนาการที่เรามีเรามีส่วนร่วมในการทำในกิจกรรมที่เรารู้นะคะ นอกจากนี้การบริหารจัดการนักศึกษาจะได้ทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการตัวเองนะคะ จัดการเวลาให้กับตัวเองว่าเวลานี้เราควรจะเรียนหนังสือ เวลานี้เราจะไปไปทำอะไร เราจะต้องมีสมาธินะคะ เราจะใช้เทคโนโลยีเป็นเพื่อการเรียนรู้ทำงานกลุ่ม ทำงานกลุ่มโดยไม่ต้องเห็นตัวกัน ตอนนี้มหาวิทยาลัยที่ต่างๆเนี่ยเราก็ประชุมกันโดยใช้ระบบการประชุมออนไลน์ เรามีการถามโต้ตอบกันได้ นี่ก็คือการทำงานกลุ่มซึ่งนักเรียนจะต้องเอาไปใช้นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผ่านเทคโนโลยีนำเสนองาน ซึ่งเหล่านี้ก็จะเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักศึกษา การเรียนออฟไลน์ก็คือเข้ามาในชั้นเรียนเพื่อปฏิบัติจริง อันนี้จะฝึกการวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีมเป็นผู้นำแล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราจะเรียนแบบ Hybrid Learning เราจะได้ครบทุกอย่างครบถ้วนในระดับที่สูงขึ้นไปกว่าเดิมอีก เพราะเราจะได้ฝึกปฏิบัติมากขึ้นนะคะ นี่คือภาพของการเรียนในชั้นเรียนที่มันเปลี่ยนไปนะคะ จากการที่เรานั่ง แหงนหน้าตาใส ใจว่างมองฟังอาจารย์เลคเชอร์กลับกลายมาเป็นพวกเราสนุกสนานกับการเรียนได้ทำกิจกรรมได้นำเสนองานได้แลกเปลี่ยนความคิดกันอันนี้ก็จะเป็นภาพของกิจกรรมที่จะเกิดในชั้นเรียนที่เราจะได้เจอที่เราเรียกว่าเป็น active learning นะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่นักศึกษาทุกคนจะต้องรับรู้ไว้ก็คือว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ยนักศึกษาจะจบได้ต่อเมื่อนักศึกษาจะต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะเรามาดูนิดนึงนะคะว่านักศึกษาจะจบและได้รับปริญญาไม่ว่านักศึกษาจะเรียนจบทุกตัวนะคะมีเกรดเป็นยังไงแต่ถ้านักศึกษาสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่านเนี่ยนักศึกษาก็จะไม่ได้รับอนุมัติให้จบนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักศึกษาจะต้องฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งที่เข้าไปนักศึกษาจะทดสอบได้ตลอดเวลาและคะแนนถึงเมื่อไหร่ก็ยื่นคะแนนเพื่อที่เราจะได้ลงบันทึกว่านักศึกษาคนนี้ผ่านภาษาอังกฤษแล้วนักศึกษาจะยื่นคะแนนอะไรได้บ้างคะนักเราจะมี พี เอส ยู Test นะคะซึ่งนักศึกษาอาจจะเลือกสอบก็ได้เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยซึ่งอันนี้เดี๋ยวคณะเขาจะบอกเองว่าเป็นแบบไหนไม่ใช่การเรียนภาษาอังกฤษในชั้นเรียนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นระดับคะแนนที่จะต้องผ่านหรือเราอยากจะเลือกเอา TOEFL ไอ เอลส์ โทอิค คะแนนเหล่านี้ถ้าได้คะแนนถึงเหล่านี้แล้วเรามีเราก็มายื่นได้ทันทีนะคะทีนี้ครูอยากจะแนะนำให้รู้จักโปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม Tell Me More ซึ่งเป็นโปรแกรมเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองตัวนี้นักศึกษาทุกคนตั้งแต่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับ license license นี้จะอยู่กับนักศึกษาจนครบสี่ปี license นี้ก็คือ license ที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยโปรแกรม Tell Me More ตนด้วยตนเองได้ตลอดเวลาแล้วก็สอบนะคะมัน สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือว่านักศึกษาจะต้องลองเข้าไปสอบก่อนเลยว่า placement test ของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนใน Tell Me More จากนั้น Tell Me More ก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยได้ placement scale มันเต็มสิบนะคะเราได้ placement อยู่ที่ไหนแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าควรจะต้องเรียนด้วยตนเองกี่ชั่วโมงเราเข้าไปเรียนด้วยตนเองจำจำนวนชั่วโมงที่เขาสอนตัวนี้ซื่อสัตย์แล้วนะซื่อสัตย์แล้วก็สุจริตนะคะเพราะสุจริตคืออะไรเนื่องจากนักศึกษาสอบเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะลอกข้อสอบให้ใครมาสอบให้ครูไม่รู้แต่นักศึกษาเป็นลูกพระบิดานั่นก็คืออัตลักษณ์ของมอซื่อสัตย์สุจริตตัวนี้นักศึกษาจะต้องจำไว้ในใจตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษาเรียนครบตามกำหนดเวลาที่ Tell Me More บอกก็ไปสอบ Progress Test ในโปรแกรมนั่นแหละสอบขึ้นมาว่าได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยนักศึกษาสอบได้สี่ครั้งอ่ะมี placement progress แล้วก็ Achievement สองครั้งนะคะ ระดับคะแนนมันจะต่างกัน อันนี้นักศึกษาคงไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวที่คณะแต่ละคณะเนี่ยก็คงจะต้องอธิบายของนักศึกษาเอง แต่ว่านักศึกษาเข้าโปรแกรมได้เลย แล้วก็ลองทดสอบตัวเองดูได้นะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนภาษาอังกฤษที่เราจะให้ยื่นได้ เราจะให้ยื่นได้ตั้งแต่ภาคการศึกษาที่หนึ่งของปีที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเราอยากให้ปีแรกเนี่ยเป็นปีที่พวกเราต้องเรียนจริงจังแล้วก็สอบจริงจังนะคะ เมื่อได้คะแนนก็เอามายื่น ถ้าหากยังไม่ได้คะแนนถึงก็สอบไปเรื่อยๆ Tell me more เนี่ยนะคะ Progress Placement สอบไปจนกว่าคะแนนเราจะถึงห้า เมื่อใดที่ได้ห้าก็ไปยื่นที่คณะ เดี๋ยวคณะก็จะบอกเองนะคะ อันนี้ก็เป็น condition นักศึกษาจะต้อง พึงใส่ใจไว้เลยนะคะว่าพวกเราจะไม่จบถ้าภาษาอังกฤษไม่ผ่าน มันเราจะต้องตั้งใจเรื่องภาษาทำไมครูถึงต้องมานั่งเคี่ยวเข็นเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าในโลกในอนาคตทุกอย่างที่เราทำเนี่ยทำเพื่อนักศึกษาเนาะในอนาคตเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าพูดได้แต่ภาษาไทยนะคะ เพราะสิ่งที่นักศึกษาจะต้องสื่อสารแล้วก็คุยกับคนอื่นเนี่ยคือภาษาสากล ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เพื่อตัวของเราเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งปวงที่ครูพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น online learning hybrid learning สลับออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยนะคะ สลับกันมาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยนั่นก็คือสิ่งแล้วก็สอบภาษาอังกฤษ นั่นคือสิ่งที่ ดูเหมือนกับยาก แต่เชื่อเถอะว่าพวกเราทุกคนในมหาวิทยาลัยจะเป็นคนที่ช่วยนักศึกษาทุกคน และเราเชื่อว่า พวกเราทุกคนคุณทุกคนทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อครูเชื่อมั่นในตัวนักศึกษาแล้ว นักศึกษาก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละนะคะ ขอให้สไลด์สุดท้ายเนี่ยอยู่ในใจของพวกเราอีกก็คือ ลูกพระบิดา ต้องซื่อสัตย์สุจริตมีวินัยใฝ่ปัญญา จิตสาธารณะอันนี้สำคัญนะคะ เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องนึกถึงสังคมหรือสาธารณประโยชน์มากกว่าตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวย่อนักศึกษามอจะจบไปนะคะ ด้วยอัตลักษณ์ที่ฝังอยู่ในตัว I wise นะคะ I integrity W I wisdom wisdom ปัญญามากกว่าความรู้ เพราะปัญญาจะเกิดขึ้นได้จากการเอาความรู้นั่นน่ะมาวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ก็คือตั้งแต่ critical thinking analytical thinking creativity สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ อันนั้นแหละแก้ปัญหาทุกรูปแบบที่จะเผชิญได้ โดยเอาความรู้ที่มีเนี่ยมาประยุกต์และปรับใช้ นั่นคือปัญญานะคะ Social Engagement เอส อี นะคะ ก็คือจิตสาธารณะนั่นเอง นี่คืออัตลักษณ์ของนักศึกษามอที่จะติดตัวออกไป เมื่อเราจบออกไปเนี่ยก็จะเป็นความภูมิใจของตัวเราเอง และท้ายที่สุดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนยึดถือพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชบิดาเป็นที่ตั้ง ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ขอต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนอีกครั้ง สวัสดีค่ะ